ช่วงที่แล้วนะครับเราได้เห็นการฝึกการสอนควายไถนากันมันบ้างแล้วนะครับเดี๋ยวช่วงนี้ผมจะพาคุณผู้ชมเดินทางต่อมาที่อำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นนะครับซึ่งนอกจากไดโนเสาร์จะถือว่าเป็นสัตว์ที่มีชื่อเสียงของอำเภอภูเวียงแล้วที่นี่นะครับก็ยังมีควายด้วยครับ ที่นี่ได้ชื่อว่าเป็นหมู่บ้านอนุรักษ์ควายไทยนะครับเพราะว่ามีการส่งเสริมให้เลี้ยงควายเป็นจำนวนมากนะครับแล้วก็ยังคงรักษาวิถีชีวิตความสัมพันธ์ระหว่างคนกับควายไว้ได้นะครับและที่สำคัญนะครับที่นี่ก็ยังมีประเพณีสำคัญที่จะเกิดขึ้นในวันนี้ครับก็คือประเพณีสู่ขวัญข้าวทำขวัญควายนะครับเดี๋ยวไปดูนะครับว่าบรรยากาศนั้นจะเป็นยังไงครับ ชาวบ้านส่วนใหญ่ที่นี่ก็จะมีอาชีพหลักก็คือเกษตรกรรมครับซึ่งก็ยังคงสืบทอดภูมิปัญญาดั้งเดิมในการทำการเกษตรอยู่นะครับนั่นก็คือการใช้แรงงานควายทำนาครับ ซึ่งในปัจจุบันนั้นก็เหลือเพียงไม่กี่แห่งแล้วนะครับที่เขายังคงอนุรักษ์วิถีคนกับควายไว้ได้อย่างเหนียวแน่นแบบนี้นะครับซึ่งผู้ที่จะมาถ่ายทอดความรู้เรื่องราวของควายควายวันนี้ก็คือพี่บัวลมปราชญ์ชาวบ้านคนนี้แหละครับ พี่บัวลมสวัสดีครับ
โอ้คร
สวัสดีคัรับ
บสวัสดีครับ
พี่บัวลมครับทำไมที่หมู่บ้านโนนสว่างนี่ขึ้นชื่อว่าเป็นหมู่บ้านอนุรักษ์ควายไทยครับ
เพราะว่ามีควาย เยอะที่สุดในพื้นที่แห่งนี้
ครับ
และก็ได้สืบสานจากปู่ย่าตายายรุ่นต่อรุ่นมาจนถึงขนาดนี้
ที่ว่าเยอะนี่สักกี่ตัวครับ
เดี๋ยวนี้มี950 ตัวครับ
โอ้ <laughs> หมู่บ้านเดียวเนี่ยนะ
<laughs> หมู่บ้านเดียวครับ
แล้วมีกี่หลังคาเรือนครับหมู่บ้านนี้
34 ครัวเรือนที่เลี้ยง
โอ้แปลว่าเลี้ยงกันเยอะเนาะ 30 กว่าเอง
ครับผม บางคนก็มีถึง 50-60 ตัวครับ <laughs>
อ๋อ ทางภาคอีสานนี่พี่บรมว่าสำคัญยังไงครับทำไมเราต้องอนุรักษ์ไว้ครับ
โอ้อันนี้สุดยอดสุดยอดเลยครับควายนี่เพราะว่า
ครับ
สืบสานตำนานมาตั้งแต่บรรพบุรุษบอกว่าเม็ดข้าวแต่ละเม็ดที่จะก่อเกิดขึ้นมาเม็ดหนึ่งให้เราเจริญเติบโตมาได้รุ่นปู่ย่าตายายเราเนี่ยก็ต้องอาศัยแรงงานควาย
อืม อืม อืม
นะครับแม้กระทั่งสมัยยังไม่มีสมัยปู่ย่าตายายเราสมัยก่อนนี่ ไม่มีนาฬิกาเนี่ยยังรู้ว่าช่วงตีหนึ่งตีสองตีสามควายมันจะส่งสัญญาณบอกได้เลย
อ๋อ ซึ่งพี่บัวลมบอกนะครับว่าควายที่หมู่บ้านแห่งนี้นะครับนอกจากจะใช้ในการทำการเกษตรทั่วๆไปแล้วก็ยังมีบางส่วนที่เลี้ยงไว้เพื่อใช้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับซึ่งควายเหล่านี้ก็จะต้องได้รับการดูแลเป็นพิเศษนั่นก็คือการพาควายมาแช่น้ำรวมไปถึงพาเข้านอนกลางวันอีกด้วยครับ
อันนี้เป็นการปรับอุณหภูมิหรือเป็นสัญชาตญาณของควาย
อืม
นะครับต้องน้ำต้องนอนน้ำคือลักษณะของควายปัก ที่ชอบที่สุดคือขี้โคลน นะครับถึงจะลงแค่น้ำขึ้นมาบางตัวก็มานอนขี้โคลนก่อนอันนี้เป็นนิสัยของควายปัก
อืม อ๋อครับผมแล้วเดี๋ยวแช่เสร็จแล้วต้องทำอะไรฮะเอาขึ้น
มันก็ขึ้นมาแล้วก็ขึ้นไปนอนที่
อืม
บ้านควายละที่คอกการได้นอนจะเป็นการพักผ่อนที่ดีที่สุดของควายนะครับจะได้อ้วนอุดมสมบูรณ์ได้ดีนะครับ
อืม อ๋อ ที่หมู่บ้านแห่งนี้นะครับเรียกได้ว่ายังคงวิถีชีวิตระหว่างคนกับควายไว้ได้อย่างครบถ้วนเลยละครับเพราะนอกจากการเลี้ยงควายเพื่อใช้ในการเกษตรแล้ว บางครั้งที่นี่ก็ยังมีการใช้ควายในด้านการขนส่งของด้วยนะครับ อย่างการใช้ควายเทียมเกวียนแบบนี้แหละครับ
ส่วนใหญ่เราใช้ทำอะไรครับพี่
ส่วนมากก็ใช้รับนักท่องเที่ยวแล้วก็
บัวลม
ขนข้าวขนของไปทุ่งไร่ทุ่งนาแหละครับถ้า
อ๋อแข็งแรงมาก
วันไหน ฝนตก ขี้โคลนขี้ตมเยอะๆก็ใช้
ใช้ควายได้
ควายเทียมเกวียนไปเลย
นี่
เฉยเลยไม่ต้องห่วง
ความแรงนี่ประมาณอะไรนะ2แรงควาย
<laughs> สองแรงควาย
ไม่ใช่2แรงม้า
สองแรงควาย
ไปลูก
และอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ถือว่าเป็นสิ่งที่เชื่อมโยงระหว่างคนกับควายอย่างขาดไปไม่ได้เลย นั่นก็คือการเอาเชือกไปร้อยที่บริเวณจมูกของควายที่เรียกว่าการสนตะพายนั่นเองครับ แต่ว่ากว่าที่จะจับควายนั้นมาทำการสนตะพายได้นะครับ ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยล่ะครับ
คือควายที่ต้องมาสนสะพายต้องมีอายุอย่างน้อย1 ปี
ครับผม
เป็นกฎกติกาไว้เลยนะครับอายุ1 ปี
ทำไมครับทำไมต้อง1 ปี
คืออายุ1 ปีนี่ก็การเจริญเติบโตของเขาก็ พอดีกับ จะต้องสนสะพาย
ครับประโยชน์ของการสนตะพายคืออะไร
ครับก็คือเราจับเลี้ยงจับฝึกงานอะไรต่างๆใช้แรงงานทั้งหมดทั้งมวลนี่
ครับ
จะต้องสนสะพายก่อน
โอ้โหนี่แต่เขาก็ดูจะไม่ค่อยยอมนะครับดู
ครับ ยานลงหน่อยนึงยานลงไปหน่อยเดียว
ดื้อเนาะ
อุปกรณ์ที่จะใช้ในการสนตะพายนี้นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยเชือกแล้วก็เหล็กแหลม ซึ่งขั้นตอนนั้นก็จะเริ่มจากการนำน้องควายเข้ามาในคอกนะครับ จับให้เงยหน้าไว้ แล้วก็มัดให้แน่นเลยแหละครับ เพื่อป้องกันการดิ้น จากนั้นนะครับพี่บัวลมเขาก็จะเอานิ้วมือเข้าไปคลำหาจุดที่จะทำการแทงครับ ที่พี่เขาบอกว่าจะเป็นร่องบุ๋มๆอยู่ในจมูกนี่นะครับ พอหาเจอแล้วก็จะเอาเหล็กแหลมที่สนเชือกไว้แล้วนี่แหละครับ แทงทะลุเข้าไประหว่างรูจมูกเลยละครับซึ่งขั้นตอนนี้ก็ต้องอาศัยความชำนาญนะครับ เพราะว่าถ้าหากแทงพลาดไม่ถูกจุดแล้วก็อาจจะทำให้เกิดแผลแล้วก็อักเสบได้นะครับ ที่พี่บัวลมบอกว่าอาจถึงขั้นเสียควายเลยทีเดียวครับ
ไม่ใช่เห็นไหมไม่ใช่ เห็นเราไหมนั่นนี่เล็กนะเล็กเห็นด้วย
ซึ่งเหตุผลที่จะต้องมีการสนตะพายแบบนี้นะครับ ก็เพราะว่าควายนั้นเป็นสัตว์ที่มีกำลังมากครับ การทำแบบนี้ก็จะช่วยให้ควายนั้นเชื่อฟังคำสั่งของเรานะครับ แล้วก็สามารถนำไปฝึกเพื่อใช้งานได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับ
ตอนนี้นะครับน้องควายของเราก็ถูกสนตะพายนะครับร้อยเชือกเข้าไปที่จมูกเสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็พร้อมที่จะถูกใช้งานเป็นควายงานแล้วครับ
คือการ คุกเข่าสวัสดีแล้วก็คุกเข่าเดินข้างหน้าครับ
นี่นะครับควายก็สามารถเป็นสัตว์ที่ฝึกได้นะครับจริงๆควายก็ฉลาดนะ นี่สอนให้คลานเข่าก็ทำได้นะครับสวยงามมาก
และอีกหนึ่งประเพณีนะครับที่แสดงออกถึงความผูกพันระหว่างคนกับควายก็คือประเพณีการสู่ขวัญข้าวทำขวัญควาย ซึ่งประเพณีนะครับเรียกได้ว่าเป็นหัวใจหลักของคนกับควายเลยละครับ เพราะว่าการทำขวัญควายก็เพื่อที่จะแสดงออกถึงความขอบคุณนะครับต่อควาย สัตว์เลี้ยงที่ทั้งซื่อสัตย์และอดทนนะครับให้เราใช้แรงงานไถนาทำนาจนได้ข้าวมาให้เรากินนั่นเองนะครับ ซึ่งในประเพณีปีนี้นะครับทางหมู่บ้านก็ได้เลือกเอาน้องควาย2ตัวมาเป็นตัวแทนในการทำขวัญควายครับ
ตอนนี้นะครับควาย2ตัวที่เหมือนเป็นตัวแทนของประชากรควายในหมู่บ้านนะครับชื่อว่าน้องดอกคูณกับน้องดอกขวัญนี่ก็ มาพร้อมเตรียมจะเข้าสู่พิธีสำคัญในวันนี้นะครับพิธีสู่ขวัญข้าวทำขวัญควายนะครับตอนนี้รอเวลาเลิกยามงามดีที่เหมาะสมนะครับตอนนี้ก็กินอาหารรอไปก่อนครับ
ประเพณีสู่ขวัญข้าวทำขวัญควายนี้นะครับก็จะจัดขึ้นในวันขึ้น3ค่ำเดือน3ของทุกๆปีนะครับหลังจากที่เสร็จหน้าการทำนาแล้วนะครับซึ่งก็เป็นประเพณีประจำที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านโนนสว่างนั้นก็เชื่อถือแล้วก็ปฏิบัติกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษจนถึงปัจจุบันนะครับเพื่อแสดงความขอบคุณน้องควายนั่นเองนะครับที่ได้ใช้แรงงานมาตลอดในช่วงฤดูการทำนานะครับอีกทั้งก็เป็นการแสดงความเคารพบูชาพระแม่โพธิ์ศพอีกด้วยนะครับซึ่งพิธีนี้นะครับก็จะเริ่มจากการกล่าวคำเชิญขวัญครับและในระหว่างที่กล่าวก็จะมีการตะโกนเรียกขวัญเป็นช่วงๆไปแบบนี้ครับ
สาไว้ทั้งวัวควายให้อยู่สุขสำราญทั้งคู่ให้อายุมันยืนยาวฝูงเล่าไทยจิน
มาเด้อขวัญเอ้ย มาเด้อขวัญเอ้ย พี่วิโรจน์ครับ
ครับผม
ตอนนี้พิธี ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวตอนนี้เห็นทำอะไรอยู่ครับ
ตรงนี้คือเป็นการผูกแขนหรือผูกขวัญควาย
อ๋อ
จะต้องหมอพราหมณ์ก็ต้องทำนี่ครับ
เหมือนเอาด้ายสายสิญจน์ปกติเราก็จะผูกกันข้อมือ
ครับ ปกติคนเราก็ผูกข้อมือแต่ควายก็
แต่ถ้าเป็นควายจะผูกตรงไหน
ผูกที่เขาครับ
ผูกที่เขาเหรอครับเพื่อความเชื่อนี่มีเชื่อว่าอะไรครับ
ครับผูกที่เขา อันนี้เป็นมงคลนะครับเพื่อเป็นมงคลให้ควายไม่เจ็บไม่ป่วยตามโหราศาสตร์ให้เจ็บไม่เจ็บไม่ป่วย
เป็นมงคล อ๋อ ไม่เจ็บไม่ป่วยนะหนูควายนี่ก็รู้นะครับคุกเข่าให้
ครับ อันนี้ถือว่าเขา
คุกเข่าได้เลยนะเนี่ย ครับ
รู้ว่าจะทำอะไรให้เขาถือว่าควายชุดนี้เป็นการผ่านการฝึกมาแล้วนะครับ
ครับผม
นอกจากนั้นนะครับเมื่อเสร็จพิธีเรียบร้อยแล้วชาวบ้านก็จะมาเก็บข้าวเปลือกที่ผ่านพิธีแล้วนะครับเพื่อนำกลับไปที่บ้านเพราะว่าเชื่อว่าข้าวเหล่านี้เป็นข้าวมงคลครับ
ไม่ว่ากิจกรรมควายเทียมเกวียนนะครับ การสนตะพาย
เอาไปปลูกที่บ้าน
นะครับ
และภายในงานนี้นะครับก็ยังมีสีสันเล็กๆน้อยๆนะครับให้เราได้ชมกันด้วยนะครับอย่างการแสดงฮูลาฮูปบนหลังควายแบบนี้แหละครับ
ผ่านการฝึกฝนมาอย่างเต็มที่นะครับการบนหลังควายเป็นการฝึกฝนเป็นการฝึกนะครับ
เฮ้ยโอ้โห
ปกติพื้นที่ในการแสด่งนะครับ
นี
ก็จะเป็นพื้นที่ที่นิ่งเงียบนะครับ
ตอนนี้นะครับเป็นการโชว์ความสามารถพิเศษ
นี่นะครับต้องขอเสียงสวดๆเลยครับ
ฮูลาฮูปบนหลังควาย ว่าควายนี่มันช่วยเรื่องเศรษฐกิจในครอบครัวไงได้บ้างครับ
ที่นี่กล้าการันตีได้เลยว่าขายควายส่งโรงเรียนได้เลยประสบผลสำเร็จมาแล้วหลายคน
เหมือนคำที่เขาพูดขำๆว่าขายควายส่งลูกเรียนนี่ก็มีจริงๆ
นะครับ <laughs> มีจริงๆครับแต่คำเขาพูดคำๆว่า ขายควายส่งควายเรียนไม่ใช่แล้ว
ก็คือตัวหนึ่งนี่ก็ราคาค่าตัวนี้ก็ ประมาณสักเท่าไหร่ ถ้าขายเป็นแม่พันธุ์ดีๆ
ถ้าขายลักษณะแม่พันธุ์ที่สวยงามยังไม่ถึงเกรด A นะครับก็แม่ละ100,000 บาทได้ที่นี่นะครับ
โอ้ ตัวเป็นแสนเลยฮะ
ครับผม
โอ
แม่ละ 100,000 บาท
้
60,000 บาท 50,000 บาท นะครับแม้กระทั่ง
ครับ
มูลควายเนี่ยขี้ควายเนี่ยก็ยังขายได้ไม่จำเป็นต้องขายตัวมันก็ได้
ครับ
ปีหนึ่งก็ตก 3-4 หมื่นบาท
มาถึงตรงนี้นะครับเราก็คงจะได้เห็นวิถีชีวิตของคนกับควายที่มีความผูกพันเกี่ยวข้องกันมาอย่างยาวนานไปบ้างแล้วนะครับเดี๋ยวช่วงหน้านะครับยังไม่จบครับผมจะพาคุณผู้ชมไปลุยตลาดนัดโคกระบือเพื่อไปดูวิธีการซื้อขายควายครับไปดูกันนะครับว่าเขาจะมีขั้นตอนอย่างไรบ้างติดตามได้ช่วงหน้าครับ